มาครับพี่น้องครับ
ส่วนนี้คือโลโก้ร้านทำผมกรรไกรทอง
อบ
คุณจาวรีน่าจะไปตัดผมที่นั่นแน่ๆไปกันเถอะ
ปลา โอ้นี่ ปลา หอมหอม มาครับกินข้าวด้วยกันครับ
ร้อนจังเลย
จะมากินไส้กรอกโชว์ไหม หืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูจะมากินอะไรครับ
ชอบ
หนูจะมากินไส้กรอกไส้กรอกนี่ต้องจิ้มอะไรด้วย
เออ
จิ้มซอสมะเขือเทศเหรอ
ค่ะ
การ์ตูนก็จะดู
อืม
โอ้ไม่นะเราติดแงกอยู่ เราต้องวิ่งไปแทนไปกันเถอะ
อร่อย อบปลา
โคล่าน้อย
ชิมไส้กรอกหน่อยนะ
โทรเรียกรถพยาบาลเร็ว
อืม
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์
อืม อร่อยจังเลยไส้กรอก
ผู้ขับขี่และผู้ปกครองควรระวังอย่าทิ้งเด็กเอาไว้ในรถตามลำพัง
อืม
โดยเฉพาะในฤดูร้อนเพราะว่าอุณหภูมิในรถนั้นจะสูงมากๆดังนั้นชีวิตเด็กๆอาจจะเสี่ยงอันตรายได้ นอกจากนี้เด็กๆควรจำไว้เสมอว่าต้องลงรถให้ถูกป้าย
โอ้
และหากเธอติดอยู่ในรถให้ไปที่ที่นั่งคนขับและกดปุ่มปลดล็อกประตูหรือบีบแตรเพื่อให้ผู้คนสังเกตเห็น จำเคล็ดลับเหล่านี้ไว้นะห้อง
ตอนประทัดตกลงมา
เหมือนกันเลยจิ้มกัน
เอ้ย โอ้แย่แล้วต้องฉี่เดี๋ยวนี้
อืม อืม
โอ้
อร่อยไหม
ค่ะ
จะถ่ายวิดีโอหรือว่าจะดูการ์ตูนเนี่ย
ค่ะวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอเออ อืม
ในอำเภอลาบราดอร์มีคนปาระเบิดใส่ห้องน้ำครับ อะไรนะระเบิดเหรอ ใช่ครับ แล้วก้นผมไหม้ช่วยหาตัวคนก่อเรื่องนี้ด้วย
ไม่ต้องห่วง ไม่มีคดีไหนที่ผมไขไม่ได้
ย่อยจะแสบลูกสาวให้อ่ะ จำหน่อยพี่
ประทัดน่าจะต้องมาจากช่องตรงนั้นแน่ๆ
อืม
แต่ว่าช่องลมมันอยู่สูงติดผนังเลยนะ จะเป็นฝีมือใครกัน
โอ้จากตรงนั้น
ไปกันเถอะ
โอเคสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
อ่า
บ๊ายบาย
อืม